สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับคลิปคิด นักออกแบบกราฟิกดีไซเนอร์ชาวอเมริกันกันค่ะ คลิปคิดเกิดในปี หนึ่งเก้าหกสี่ ที่เมืองริดดิ้ง รัฐเพนซิลเวเนีย ในสหรัฐอเมริกา เขาได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งรัฐซิลเวเนีย จบปริญญาตรีด้านการออกแบบ ซึ่งหนังสือการ์ตูนที่ทำให้เขาได้กลายเป็นนักออกแบบกราฟิก โดยมีแบทแมนและซูเปอร์แมนเป็นแรงบันดาลใจในวัยเด็กของเขา คิดมีอาชีพเป็นนักออกแบบกราฟิกร่วมสมัย นักเขียน บรรณาธิการ และวิทยากร คิดเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับศิลป์ที่สำนักพิมพ์เอคานอฟในนิวยอร์ก ฐานะผู้ช่วยรุ่นเยาว์ในปี หนึ่งเก้าแปดหก นอกจากนี้คิดยังทำงานอิสระให้กับบริษัทต่างๆ และออกแบบปกหนังสือมากกว่า เจ็ดสิบ เล่มต่อปี ผลงานที่ดังเป็นพลุแตกของเขาก็คือ หน้าปกหนังสือ Jurassic Park ในปี สองพันห้า เขาได้พูดถึงแนวคิดในการออกแบบในครั้งนี้ว่า เมื่อคุณพยายามที่จะสร้างสัตว์เหล่านี้ขึ้นมาใหม่ สัตว์ทุกตัวต้องกลับไปเริ่มต้นศึกษาตั้งแต่โครงกระดูก ผมก็เริ่มต้นจากที่จุดๆนี้เหมือนกัน และเขาได้เขียนหนังสือและออกแบบปกหนังสือของตัวเองที่มีชื่อว่า Cheese Monkeys และ The Learners สไตล์ของคิดคือความจริงที่ว่าปกหนังสือของเขาไม่ได้มีลักษณะที่เป็นซิกเนเจอร์ ในขณะที่เขากล่าวว่า รูปลักษณ์ที่เป็นซิกเนเจอร์นั้นมีวันหมดความนิยม เพราะวิธีการออกแบบและมีประสิทธิภาพมากที่สุดไม่ได้ถูกกำหนดโดยสไตล์